สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวจุฑามาศ คชสิทธิ์ชื่อเล่นว่าคุณครูแนน เด็กๆทราบไหมว่าร่างกายของเรานั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่าไม่ทราบ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับร่างกายของเราหรือ my body นั่นเอง ก่อนอื่นคุณครูก็มีเพลงเกี่ยวกับอวัยวะร่างกายของเรามาให้เด็กๆร้องพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไว้ไว้ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ ร้องตามกันได้ไหมคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เป็นยังไงคะ เด็กๆร้องกันได้หรือเปล่าคะ อ้าว ต่อมาคุณครูจะมีรูปภาพและคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายของเรามาให้เด็กๆดูพร้อมหรือยังคะ รูปภาพแรกเด็กๆทราบไหมคะว่าคือรูปอะไร เด็กๆพูดตามคุณนะคะ แฮผม แฮผม เก่งมากค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ อายตา อายตา เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปรูปอะไรคะ เอียหู เอียหู เก่งมากค่ะ Nose จมูก Nose จมูก Mouth ปาก Mouth ปาก Arm แขน Arm แขน Hand มือ Hand มือ Shoulder หัวไหล่ Shoulder หัวไหล่ Leg ขา Leg ขา Foot เท้า Foot เท้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ยากกันไหมเอ่ย ไม่ยากนะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ มาช่วยคุณครูประกอบส่วนต่างๆของร่างกายให้ถูกต้องกันนะคะ รูปแรกอะไรคะ หูอ่ะหูอ่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าหูอยู่ตรงไหน อยู่สีอะไรคะ สี สีฟ้าใช่ไหมเอ่ยอ่าสีฟ้า สีฟ้าคืออะไรคะ จมูกไม่ใช่อ้าวอยู่ไหนคะหู อ่าสีม่วงเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ แฮผม แฮผม แฮผมอยู่สีอะไรคะ สีดำอ่ะเก่งมากเลย ต่อไปรูปอะไรคะ nose จมูก nose จมูก nose จมูกอยู่สีอะไรคะ สีน้ำตาลใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่แล้วสีอะไรนะ สีฟ้าเก่งมากเลยสีฟ้า ต่อไปรูปอะไรคะ ฟุตเท้า ฟุตเท้า เท้าอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ สีน้ำตาลเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ hand มือ hand มือเอามืออยู่ตรงไหนคะ อยู่สีอะไรเอ่ย สีเหลืองเอาเก่งมากค่ะ สีเหลือง ต่อไปรูปอะไรคะเด็กๆ รูปขา เล็บขา เล็บขา ขาอยู่สีอะไรคะ คนไหนเอ่ยคนไหนเจอแล้วช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ใช่ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย arm แขน arm แขน แขนอยู่ตรงไหนคะเด็กๆอยู่สีอะไร สีอะไรคะ ใครเจอช่วยบอกคุณหน่อยอ้าวสีชมพูเก่งมากค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ shoulder ไหล่ shoulder ไหล่ไหล่อยู่สีอะไรคะ สีอะไรคะ ใครเจอช่วยบอกคุณครูหน่อย สีส้มเก่งมาก สีส้ม ต่อไปรูปอะไรคะ eye ตา eye ตา ตาอยู่สีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเหลืออะไรคะ เหลือสีแดงอ่ะสีแดง mouth ปาก mouth ปาก ปากอยู่สีแดงนั่นเอง อ้าวมาดูสิคะเด็กๆเด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ยอ้าวเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจ๋าร่างกายของเรานั้น มีความสำคัญกับเรามากนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำความสะอาดร่างกายและดูแลให้สะอาดอยู่เสมอนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย